เพื่อนๆรู้หรือเปล่าคะว่า CapCut สามารถทำสิ่งนี้ได้แล้ว ใครที่กลัว AI นะคะ พี่มิลิแนะนำให้หยุดเลย หยุดดูคลิปนี้ก่อนนะคะ และโดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่ อยากเป็นคอนเทนต์ในการทำคลิปวิดีโอ หรือแม้แต่ว่าเอาไปใช้โพสต์ในช่องทาง Facebook ช่องทางสื่อโซเชียลนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลย พี่มิลิไปเจอของ CapCut นะคะ ที่ช่วยเปลี่ยนข้อความให้กลายเป็นรูปภาพนะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาก็คือ Text to Image หลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออก พี่มิลียกตัวอย่างเช่น ใครเคยใช้ Bing Image Creator เปลี่ยนข้อความนะกลายเป็นรูปภาพด้วยคำสั่งภาษาไทยง่ายๆแบบไหน CapCut ทำได้แบบนั้นเลยค่ะ ใช้ตัวฟรีได้อยู่นะคะนะปัจจุบันคือยังฟรีอยู่นะ ดังนั้นรีบๆใช้กันเลย ตรงเนี้ยมันสามารถทำผ่านมือถือได้เลย ดังนั้นนะคะใครที่ยังไม่เคยรู้จัก CapCut นะคะ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นใช้งาน CapCut พี่เมริมี playlist ไว้แล้วนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอมือใหม่ทำตามได้ง่ายๆนะมันง่ายแต่ว่ามันมีข้อดีอย่างเช่นสำหรับมือใหม่หลายๆคนนะคะ อาจจะยังนึกภาพไม่ออกเอ้าแล้วได้รูปพวกเนี้ยมันจะไปใช้งานยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่เมริให้ไว้เป็นไอเดียนะคะ หลายๆช่องนะคะ คนที่เป็น content creator แล้วก็อาจจะไม่อยากเอาหน้าตัวเองออกกล้องนะ หรือว่าใช้ AI ให้เกิดประโยชน์เนี่ยเขาก็จะเอารูปภาพตรงนี้มา แล้วก็เล่าเป็นเรื่องราว story นะคะเป็นภาพนิ่งเคลื่อนไหวในเป็นแอนิเมชันนะคะ แล้วพากย์เสียงทับเป็น voice over จะเป็นเสียงเราเองหรือว่าใช้ AI อ่านบทความนั้นๆก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาเป็นเรื่องเล่านะคะ อย่างเช่นเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าของต่างดาวเรื่องลี้ลับต่างๆนะคะ หรือ story ต่างๆเนี่ย
เคยสงสัยตัวเองไหมว่าเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไร
ทำให้เพื่อนๆสามารถมีคลิปวิดีโอได้โดยที่ไม่ต้องเอาหน้าตัวเองออกกล้องนะคะ หรือแม้แต่ว่ามีภาพสวยๆประกอบที่มันโดนใจนะคะ เอาไปใช้ทำปกทำสิ่งต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ภาษาไทยได้ไหม ปรับเปลี่ยนไซส์ได้หรือเปล่า แก้ไขหรือทำอะไรได้บ้างนะ วันนี้พี่มะลิ clear cut ให้หมดในคลิปคลิปนี้เลย วิธีการเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยจ้า
วิธีการนะคะก็คือเข้ามาที่แอป CapCut นะคะ เดี๋ยวตัวที่พี่มะลิจะมาแนะนำวันนี้นะคะ จะเป็นตัวฟรีอยู่นะคะ ข้อความเป็นรูปภาพค่ะ ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย หน้าต่างแรกเพื่อนๆก็จะเจอว่าขออนุญาตเข้าถึงอะไรใด ๆ แบบนี้ได้ไหมนะคะ ก็คืออนุญาตนะคะ พออนุญาตเสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณสามารถสร้างรูปภาพนะคะ ด้วยคำสั่งนะคะ หรือว่า prompt นั่นเองเวลาคำศัพท์ที่เขาเรียกการสั่งงาน AI นะคะ หรือว่าพูดกับ AI เนี่ยเขามักจะใช้คำว่า prompt นะคะ อันเนี้ยให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้เผื่อเพื่อนๆ ไปเจอคำนี้จะได้ไม่งงอะไรคือ prompt นะคะ อันเนี้ยเขาก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะเขาก็บอกว่ามีภาษาไทยด้วยนะคะ อย่างอันเนี้ยมีแสงนุ่มมีความละเอียดแล้วก็เป็นแบบหนังนะคะ เสร็จแล้วก็กดสร้างทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานนะคะ เราก็ มาแก้ไขตรงนี้ได้เลยอ่ากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปอ่ะเดี๋ยวพี่เมลิลองเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ยังไม่มีไอเดียเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยแล้วเปลี่ยนบางคำก็ได้อย่างแบบถ้าเราชอบแสงนุ่มแล้วก็เก็บไว้นะคะ ความละเอียดอ่าแบบนี้ก็เก็บไว้เป็นต้นนะคะเราอาจจะเปลี่ยนคำศัพท์ ชื่อคนชื่อสิ่งของอะไรแบบเนี้ยได้เลยนะคะ อันนี้ในกรณีที่แบงค์เลยนะคะ ไม่ไม่เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราเคยใช้อย่างเช่นใน Bing Image Creator นะคะ หรือเคยใช้ใน Midjourney หรืออะไรแบบเนี้ยก็ลองเอามาสร้างใหม่ได้เลยวิธีการก็คือเพื่อนๆสังเกตไหมคะค่อนข้างง่ายเลยก็เหมือนใส่คำศัพท์หนึ่งอันเนาะแล้วก็ใส่คอมมาใส่คำศัพท์หนึ่งอันแล้วก็ใส่คอมมาจากนั้นก็กดสร้างค่ะอ่าไม่วันเวอร์ไปทำเลยจ้า พี่เมลีนะคะลองใส่เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ก็คือพิมพ์สิ่งที่เราต้องการเนาะอาจจะเป็นแบบวัตถุสิ่งของคนสไตล์นะคะ แล้วก็บอกรายละเอียดเข้าไป จากนั้นกดสร้างค่ะแท้แดมอ่าก็สังเกตดูนะคะว่าตรงเนี้ยเขาบอกเรารายละเอียดเลยนะคะ ว่ารูปที่สร้างได้เนี่ย ภายใน สามสิบ วันนะ เราจะสามารถดูได้ที่นี่ โอ้โห เฮ้ย เพื่อนๆคำสั่งภาษาไทยนะคะ เฮ้ย พี่เมลีว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยดาวน์โหลดรูปไปใช้ได้เลยสมมุติว่าแบบเฮ้ยสี่รูปนี้โอเคเราชอบผู้หญิงคนไหนนะคะ พี่เมลีชอบแบบอันนี้แล้วกันโอ้โหดูเป็นแบบ millennial นิดหนึ่งนะคะเราก็กดที่รูปรูปนั้นนะคะ แล้วเราก็กดบันทึกได้เลย เออ บันทึกแล้วนะคะ ไปอยู่ในไหนก็อยู่ในม้วนในม้วนฟิล์มของเราอ่ะนอกจากนี้นะคะ ในรูปนี้มันยังทำอะไรได้อีกนะคะ เอช จี ก็คือ upscale อ่ะลองดูนะคะ เราก็คือเลือกรูปรูปนั้นเนี่ยค่ะมา upscale นะคะ หรือว่าเพิ่มความละเอียดโอ้หรือเราจะปรับแต่งก็ได้นะคะ เมลีชอบรูปนี้แล้วนะ แต่ว่าอยากเพิ่มเป็นแบบหญิงชายได้ไหมนะคะ แบบเออผู้หญิงคนเดียวดูไม่รู้เหงาใจ <laughs> นะคะะลองดูซิ
เพื่อนๆมาดูด้านล่างนะคะ ถ้าไม่เจอก็กดที่รูปได้เลย
รูปนี้แล้วนะ แต่ว่าผู้ชายแบบโอป้า <laughs> เข้ากันไหมถามใจเธอดูนะคะ เอาเป็นว่าแบบ เนี่ยผู้ชายเกาหลีแล้วกันนะคะ แบบสไตล์โอป้านะคะ ผู้ชายหล่อแล้วกันนะ ผู้ชายหล่อ อ่าแบบนี้นะคะ พี่เมลิเพิ่มรายละเอียดเข้าไป ยืนคู่กันนะคะ ยืนคู่กัน คู่กันเขาจะเข้าใจไหมนะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วพี่เมลีก็กดสร้างใหม่ ก็คือเอารูปเดิมนั่นแหละ แต่ว่าฉันอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็กดแก้ไขได้เลย โอ้ มหัศจรรย์นะคะ เลยทีเดียว เพื่อนๆอยากได้รูปไหนก็ไปกดดูนะคะ แต่ว่าเออพี่เมลีลืมไปนะพี่เมลีไม่ได้สั่งเป็นแนวโอป้านะคะ พี่เมลีแค่บอกว่าแนวหล่อนะอ่ะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวนี้ไม่เอาเป็นแนวหนังก็เปลี่ยนสไตล์ได้นะคะ เป็นแอนิเมะเป็นอะไรแบบเนี้ยได้เลยเนาะแล้วถ้าเราอยากสร้างรูปใหม่ก็คือ กดดูภายหลังได้เนี่ยแล้วถ้าไหนที่พวกเราบันทึกแล้วนะคะเขาก็จะเขียนว่าเฮ้ยรูปเนี้ยคุณบันทึกไปแล้วนะโอเคไหมนะคะหรือถ้าสมมุติว่าพี่เมรีเนี่ยเลยกดแก้ไขนะคะหรือไม่แก้ไขละกดสร้างอีกครั้งก็ได้นะคะก็มากดสร้างอีกครั้งเนี่ยค่ะเขาก็จะเจนรูปใหม่นะคะหรือว่าสร้างรูปใหม่ให้เราทั้งหมดสี่รูปสวยนะพี่เมรีว่าแบบ โอเลยทีเดียวนะคะเนี่ยอะสมมุติพี่เมรีจะเอารูปนี้ค่ะเอารูปนี้จะเมื่อกี้เรา upscale ไปแล้วนะบันทึกไปแล้วนะทีนี้อยากปรับแต่งค่ะก็มากดตรงดินสอค่ะเนี่ยค่ะไอ้ตรงปรับแต่งเนี่ยหมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอารูปนี้เป็น reference นะคะหรือว่าเป็นต้นแบบในการปรับแต่งด้วยการเพิ่มคำสั่งอื่นๆเข้าไปนะคะถ้าเกิดว่าปรับแต่งเสร็จแล้วก็กดยืนยันเนี่ยถ้าไม่เอาก็เฮ้ยมันสวยแล้วก็กดกากบาทออกนะคะเนี่ยแบบเดียวกันเลยก็คือเหมือนแบบ ปรับแต่งเป็นแบบอื่นๆซิอย่างเช่นแบบสัดส่วนตรงนี้มันคือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะหนึ่งต่อหนึ่งก็คือทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ว่าพี่มะลิคะหนูเนี่ยอยากเอาไปเป็นทรงอื่นแนวตั้งแนวนอนทำอย่างไรนะคะแนวตั้งแนวนอนง่ายๆค่ะเพื่อนๆมาแบบนี้นะ ด้านมุมล่างซ้ายนะคะกดเลยทีเนี้ยค่ะเพื่อนๆมาเลือกสัดส่วนภาพได้อย่างเมื่อกี้มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่ว่าทีเนี้ยพี่มะลิเนี่ยอยากเอาไปใช้เป็นคลิปใน YouTube ที่นะคะแล้วก็เอารูปจาก AI เนี่ยประกอบพี่มะลิก็มาเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะหรืออ่ะถ้าพี่มะลิอยากเอาไปใน TikTok พี่มะลิก็เลือกเป็น เก้าต่อสิบหก เนาะก็คือไม่ต้องจำอ่ะเพื่อนๆดูรูปเอาสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะคะรวมถึงว่าเฮ้ยรูปแบบนี้นะมันเป็นแบบทั่วๆไปหรือเพื่อนๆอยากเปลี่ยนเป็นสไตล์อนิเมะก็ไปเลือกประเภทรูปภาพเลือกอัตราส่วนนะคะแล้วคุณภาพเนี่ยเขาบอกว่ายิ่งคุณภาพสูงนะคะภาพเนี่ยมันยิ่งแบบมีความละเอียดมีคุณภาพเยอะมากก็ตอนนี้มันเป็นห้าสิบใช่ไหม ก็เลือกไปสุดๆเลยก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะปรับลากได้เลยนะคะมีตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบไหนๆทำแล้วนะคะพี่มะลิจัดเต็มเลยเอาเป็นรูปแนวนอนที่จะใช้ใน YouTube นะคะแล้วก็ความละเอียดมากเสร็จแล้วติ๊กถูกนะคะนะคะเสร็จแล้วก็กดสร้างค่ะอ่า จะเห็นว่ารูปที่ได้นะคะมันกลายเป็นรูปแนวนอนนะคะแต่ว่าก็มีความอิงจากอันเดิมนะคะก็คล้ายๆรูปเดิมแต่ว่ารูปเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะคะแล้วเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่าพี่เมรีอยากได้อันไหนเนี่ยพี่เมรีก็กดเข้าไปที่รูปนั้นนะคะซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถแก้ได้เรื่อยๆเลยแก้ได้เรื่อยๆเลยก็ดีขึ้นนะคะพี่เมรีว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่ว่ารูปที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นการเจนใหม่นะมันไม่ได้เป็นรูปเดิมนะคะอืม ทีนี้นะคะ <laughs> ข้อกำหนดของ ByteDance นะคะ หรือว่าคนที่ทำแอป CapCut ออกมาให้พวกเราได้ใช้เนี่ย พี่มลีว่า <laughs> เขาชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่า เฮ้ย อะไรก็ตามเนี่ยที่คุณสร้างนะ ภายใต้ขอบเขตที่เรามีเครื่องมือให้เนี่ย คุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเนื้อหาที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าฉันเป็นแค่ผู้อำนวยความสะดวกในการสร้างเครื่องมือ แต่ว่าเนื้อหาหรือว่า prompt คำสั่งที่คุณสร้างเข้าไปเนี่ยเป็นคุณทั้งนั้นเลย ถ้ามันเกิดความเสียหายคุณรับผิดชอบเอง <laughs> ตรงนี้นะคะไหวไหมถามใจเธอดูนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็คือหลักการง่ายๆเลยว่าเพื่อนๆจะทำอะไรเนี่ยให้เพื่อนๆคิดให้ดีก่อนนะคะว่าไอ้รูปที่เราออกมาเนี่ยมันสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนให้ใครไหม ทีนี้รายละเอียดอื่นๆมีไหมนะคะ ให้เพื่อนๆมากดตรงตัว i นะคะ มันจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้น เขาก็เลยบอกว่าค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็คือการรับผิดเนี่ยจะต้องเป็นของพวกเรานะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังบอกว่าน่า the generate content นะคะ ก็คือใช้สำหรับ personal ก็คือหมายถึงว่าใช้งานส่วนตัวนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปใช้ใน commercial ได้ไหมคำตอบก็คือ non commercial use นะคะ ไม่สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ เฮ้ยไหนพี่เมลีบอกว่าเอาไปทำคลิปเอาไปทำประกอบได้ค่ะพี่เมลีตกลงทำได้หรือไม่ได้อะพี่เมลีอธิบายแบบนี้แล้วกันคำว่า commercial use เนี่ยพี่เมลีเนี่ยเคยได้ไปเป็นวิทยากรร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แล้วพี่เมลีก็เกิดความสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยอีคำว่า commercial use เนี่ยหมายถึงว่าแค่เราเอารูปภาพไปขายในสต็อกที่มันทำเงินเนี่ยมันคือ commercial use นะคะพี่ที่เป็นวิทยากรเขาบอกว่าจริงๆอ่ะตีความง่ายๆเลยนะคะ อะไรก็ตามที่ทำแล้วเราได้เงินกลับมา นั่นแหละมันก็คือ commercial use เหมือนกันนะคะ ก็คือแบบง่ายๆเลยมันไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะการขายรูปนะ แต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่ AI เนี่ยมันเป็นเรื่องที่การทำรูปเนี่ยมันยังประเทศไหนอย่างตัวของ ByteDance ก็จะเป็นค่ายของฝั่งจีนเนาะทีเนี้ยถามว่ากฎหมายก็มีความแตกต่างกันแล้วหลาย ๆ อันเนี่ยมันก็ยังอยู่ในพื้นที่สีเทาๆ เขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ เคสที่มันจะเกิดกรณีฟ้องร้องเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นเคสใหญ่ ๆ เคสยิบย่อยเนี่ยยังไม่เคยเห็น แต่ไอ้คำว่าไม่เห็นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่มันไม่มี ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคน และเขาแนะนำว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เครื่องมือตัวไหนเนี่ยให้คุณเข้าไปอ่านข้อกำหนดของเขาดีกว่า เพราะแต่ละเครื่องมือเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยอะรับไหวเพื่อนๆก็ทำเลยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า โอ้ไม่เอาอะมันดูสุ่มเสี่ยงเกินไป ให้เพื่อนๆไปเลือกใช้เครื่องมือนะคะ ที่ให้ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ อย่างเช่นตัว Midjourney นะก็สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ บางช่องทางอนุญาตให้ขายได้แค่เพื่อนๆจะต้องติ๊กว่ารูปนี้สร้างโดย AI ต้นนะคะ อย่างใน Miri Canvas หรืออะไร
ตรงเนี้ยเนื้อหาที่เราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็คือเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนหนึ่งดังขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของเพื่อนๆเนาะพี่เมรีเอาข้อมูลมาให้ก็ต้องอัปเดตความรู้พี่เมรีแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ไปติดตามของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเลยนะคะ มีทั้ง ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปอ่านเข้าไปศึกษาหรือแม้แต่ว่ามีเบอร์โทรสายด่วนด้วยเนาะพี่เมรีให้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้ลึกกว่านี้ไม่ตอบเพราะไม่รู้ <laughs> นะคะ อยากให้ไปถามคนที่มันชัวร์มากกว่านะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เอางี้เดี๋ยวพี่มณีให้หลักการสำหรับมือใหม่ไว้นะเพื่อนๆเข้ามากดตรงคำว่ารายงานตรงนี้นะคะ อันเนี้ยความหมายก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราให้ AI สร้างรูปแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเพื่อนๆสามารถรายงานไปยังแอป CapCut ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อดีก็คือว่าเบื้องต้นเลยหลักคิดในการใช้ AI สร้างรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือตัวไหนก็ตามเนี่ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยเนื้อหาโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ควรเป็นเรื่องโป๊เปลือยกิจกรรมทางเพศนะคะ หรือว่ามีความรุนแรงทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายนะคะ หรือแม้แต่ว่าเฮ้ยเนี่ยขัดต่อกฎหมายขัดต่อสินค้าควบคุมมอมเมาเยาวชนนะคะแยกดูแล้วไม่สบายใจละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ แบบนี้ค่ะมันก็เป็นกฎเบื้องต้นเนาะรวมถึงว่าการทำเนื้อหาในสื่อโซเชียลด้วยนะคะ ก็จะเป็นหลักเบื้องต้นเลยว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย ไม่อยากผิดต่อกฎชุมชนนะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้เลยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเลยแต่ว่าถ้าในกรณีที่ AI ทำผิดซึ่งแน่นอนมีอยู่แล้วนะคะ บางทีนิ้วเกินนิ้วอะไรนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะ หรือแม้แต่ว่า AI เนี่ยเข้าใจคำสั่งผิด เพื่อนๆสามารถกดรายงานได้นะคะ อย่างเช่นเอฟเฟกไม่สวยเข้าเข้าใจ prompt ผิดนะคะ หรือว่าข้อความกับรูปภาพไม่ตรงกันเนี่ย เพื่อนๆก็จิ้มแล้วก็ส่งบอกเขาได้ เพื่อเขาจะได้เอาสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไปปรับปรุงเขาเนี่ยเรียนรู้แล้วก็พัฒนาปรับปรุงเพิ่มเข้าไปนะคะ อันเนี้ยนึกอะไรไม่ออกก่อนที่จะไปขั้น advance คุณต้องมีศีลห้านะก่อนบรรลุธรรมคุณต้องมีศีลห้าก่อน อันนี้เหมือนกันค่ะ ก่อนที่คุณจะไปขั้น advance คุณเข้าใจหลักการเบื้องต้นเหล่านี้ก่อนแค่นั้นเองค่ะ เรียบง่ายแบบนี้เลย